สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาชมนะคะ บอนสีลูกไม้นะคะ ที่เราผสมเองนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ อันนี้ก็คัดไว้ตั้งแม่พันธุ์นะคะ เพื่อนๆค่ะดูสิ เห็นไหม นี่ นี่ แต่ว่าอย่าถามนะคะ ว่าใช้เกสรอะไรผสมเพราะว่า <laughs> ผสมมั่วมั่วๆไปเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ เห็นแววเขาจะสวยเนาะเราก็เลยแบบเก็บเก็บไว้ตั้งแม่นะคะ ดูสิ อันนี้ฟอร์มนี้ยิ่งสวยนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหม ดูดิ แบบทำเป็นฟอร์มประกวดได้เลยนะเนี่ย เห็นไหมคะ นี่ อันนี้ก็ผสมไปอีกแล้วนะคะ แต่ว่า เออน่าจะติดอยู่หรอก อืม น่าจะติดนะคะ นี่เห็นไหมนี่ โอ้ย ก็ออกมาเป็นประมาณอย่างนี้นะคะ นี่เห็นไหม แต่ใบเขาก็ <coughs> ค่อนข้างที่จะอ่อนนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเราใช้ เอ่อ เป็นบอนกาบกับบอนแข้งนะคะ เพื่อนๆ เกสรเนาะก็ผสมผสมเนาะนี่เห็นไหม มีด่างออกมาอย่างนี้นะคะ นี่นี่เห็นไหม นี่สวยงามอย่างนี้นะคะ เห็นไหม นี่ ชมพูหวานๆนะคะ แล้วก็แดงๆอย่างนี้นะคะ นี่เห็นไหม นี่สวยๆอย่างนี้นะคะ นี่เห็นไหม นี่ ไม้ไม่มีชื่อก็สวยนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่ อันนี้ก็ทรงสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะแยกไว้ตู้หนึ่งเลยนะคะ เอาไว้เป็นแบบเนาะ ก็แยกออกมาเป็นแม่พันธุ์นะคะ เนาะก็จะเป็นลูกไม้นะคะ เห็นไหม อันนี้ก็แดงสวยงามมากๆเลยค่ะ แดดมันส่องแล้วแดดมันเริ่มออกแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็เลยแสงมันก็เลยจะย้อนนิดนึงนะคะ นี่ นี่ อันนี้สวยมากเนี่ย ถ้าคนที่ชอบสีแดงๆนะคะ แบบแดงเข้มๆอ่ะเพื่อนๆค่ะ สวยมากๆเลย นี่นะคะ นี่ ตัวนี้ยิ่งสวยมากๆเลยค่ะเนี่ย สวยมาก สวยมากๆไม่ <laughs> สวยมาก สวยมากจริงๆนะคะเพื่อนๆดูดิ ดูดิ นี่เห็นไหม นี่นะคะ จะให้ชมนะคะ เอ่อ ที่ห่างหายไปไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ตอนนี้ก็มัวยุ่งนะคะ นี่ก็ลงตู้ใหม่นะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็ย้ายโดมตรงนี้เนาะ ก็จัดใหม่นะคะ ก็จะแยกนะคะ เป็นตู้ลูกไม้ก็คือลูกไม้เนาะ ก็อันนี้ก็ทยอยแยกๆนะคะ แล้วก็จะคัดๆออกมาเนาะ แล้วที่ผสมไว้อะก็มีเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนะ ยังไม่ได้แยกอะ สามสี่กระบะเนี่ย แล้วก็ยังวางๆอยู่นะคะ ก็ใส่พอร์ตไว้เนาะเพื่อนๆ แล้วเวลาเอ่อเขาเริ่มจะมีแววที่จะสวยอะ เราก็คัดๆแยกๆออกมานะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่กระถางเนาะ อันนี้ก็จะออกแบบ หวานๆนะคะ แบบ มิวเนี่ย สีนี้มันก็จะประมาณอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วก็ไล่สีมาค่ะนี่เพื่อนๆเนี่ยเสน่ห์ของลูกไม้ อันนี้ก็จะเข้มหน่อยนะคะ นี่ อันนี้ก็ แดงเลยค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะ นี่ <coughs> ต้นเนี่ยชอบพิเศษเลยก็คือต้นนี้นี่ ชอบมากๆชอบมากๆเลย ชอบส่วนตัวเลย นะคะนี่ต้นนี้คือชอบมาก ชอบมากๆเลย นี่ ประกวดได้เลยนะเนี่ยเนาะเพื่อนๆค่ะ จัดส่งเข้าประกวดได้เลยนะเนี่ย <laughs> ว่ากันไปเนาะ เออ นี่เห็นไหม เขาก็จะมีแบบ มีแข้งมีอะไรนะคะเพื่อนๆเนี่ย ลูกเขาตัวตัวนี้ได้ลูกแล้ว นี่แล้วก็ผสมดอกไปใหม่แล้ว อันนี้ก็ออกลูกแล้วค่ะนี่เห็นไหม นี่ตัวนี้ก็ออกลูกแล้วนะคะ ได้ลูกแล้ว อันนี้ยังนะคะ แต่มีดอกแล้ว ออกดอกแล้วเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมนี่ ก็นี่ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มาให้ได้ชมกันเนาะ นี่ บอนสีลูกไม้ก็สวยนะคะเพื่อนๆ เราเลี้ยงบอนเนี่ยค่ะเพื่อนๆเนี่ย บอนจะถูกจะแพงอะเนาะ ให้เราจัดสวยๆไงค่ะเพื่อนๆเนี่ย ใส่ใจเขานิดนึงเขาก็สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ เนาะ ไม่ต้องไปอะไรมากมายเลยค่ะ หวานๆเลยนะคะ นี่เห็นไหม เนาะ คลิปนี้ก็พาชมนะคะ ลูกไม้บอนสีที่ผสมเองกับมือนะคะ มันก็เป็นความภูมิใจของเราแหละเนาะ ก็ ผสมไปมั่วๆแหละค่ะเพื่อนๆ ติดบ้างไม่ติดบ้างเน่าบ้างได้บ้างอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะพาพามาชมนะคะ ที่เราเพาะไว้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกเม้นต์ทุกไลค์ทุก Subscribe ที่เข้ามากดติดตามรับชมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ